สวัสดีครับ วันนี้เกษตรหนึ่งชั่วโมงนะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูวิธีการปฏิบัติบำรุงนะครับ เครื่องใช้ทางการเกษตรนะครับ ถ้ามีการชำรุดนะครับ เรามีการ ซ่อมแซมยังไงเบื้องต้นนะครับ วันนี้นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ ดูวิธีการ สาธิตนะครับ การซ่อมบำรุงเครื่องตัดหญ้าครับ นะครับ มีวิธีการดูยังไงบ้างมาดูกันครับ สวัสดีครับน้องบอล
สวัสดีครับ
<laughs> มีวิธีการดูยังไงครับว่าเครื่องตัดหญ้ามัน มันพังมันชำรุดนะครับ
อันดับแรกนะครับก็ <coughs> ถ้านั่นก็ดูหลักๆก็จะดูที่ตัวเครื่องครับว่า
ตัวเครื่อง
มีการชำรุดของ <coughs> ส่วนที่สำคัญอย่างเช่นคาบูไหมครับตัวนี้ครับถอดออกมาจะเป็นคาบูครับ อันดับสองครับดูการไหลของการไหลของน้ำมันครับว่าน้ำมันไหลไหม ตันหรือเปล่าคาบูตันไหมตามกองตามอะไรเช็คดูให้ดีครับ
ครับ
ระบบไฟต่อมาเป็นระบบไฟก็จะเป็นพวก <coughs> หัวเทียนครับหัวเทียนก็จะอยู่ด้านหลัง
ติดติดกับ
นี่ครับที่ติดกับตัวเครื่องใช่ครับ
อ๋อติดกับตัวเครื่อง
ว่าหัวเทียนนะบอดไหม ถ้ามีบอดไหม้ดำมากเกินไปก็ให้ทำการเปลี่ยน
อืม
ถ้าลองตรวจเช็คน้ำมันแล้วก็หัวเทียนแล้ว เครื่องยังไม่ติด ก็อาจจะไปให้ช่างซ่อมได้อาจจะเป็นที่ลูกสูบแหวนอาจจะ
อืม
หักนะครับ
เบื้องต้นเราก็คือเราแค่สังเกตข้างนอก
ใช่ครับ
ภายนอกก่อน
ครับสังเกตภายนอกก่อนว่าดูว่ากรองน้ำมันตันไหมคาบูเป็นอะไรหรือเปล่าน้ำมันไหลไหม
อืมแต่ถ้าเป็นไส้ในพวกพวกลูกสูบอะไรเงี้ยต้องให้ช่างทำ
ครับ ใช่ครับถ้าถ้าเกิดเราสามารถทำเองได้เราก็ทำครับถ้าเกิดว่าเราไม่เป็นก็ให้สามารถให้ช่างไปซ่อมทำได้นะครับ
โอเค
ราคาไม่กี่บาทครับ
อืมไม่แพง
ไม่แพงครับไม่แพง
แล้ววันนี้ น้องบอลทำอะไรครับวันนี้ครับ
นี่ผมมาเปลี่ยนจานครับ
อืม
จานตัวนี้จะเป็นจานตัดพวกต้นกระถิน
อ้าว
ต้นไม้ใหญ่ๆใช่ครับมันจะเป็นไฟเอ่อฟันคล้ายๆฟันรถไถ
อ๋อมันจะมีเลื่อย อ๋อ
ครับ อันนี้อันนี้สามารถตัดได้ไม้ใหญ่ไม้เล็กตัดได้หมดครับ
ไม่ใหญ่ไม่เล็ก
ก็จะเปลี่ยนมาเป็นใช้ใบเอ็นครับใบเอ็นที่จะเป็นใบเอ็นที่เอาไว้ใช้ตัดสำหรับหญ้า ครับหญ้าหญ้าโดยเฉพาะ
อืม
อันนี้จะปลอดภัย ต่อตัวเราเองแล้วก็คนอื่นด้วย
มันจะไม่โดนหินมา
ไม่กระเด็นครับไม่โดนหินครับใช่ครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้จะอันตรายครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้อันตราย
อันตรายมากเพราะว่า มันมีน็อตยึดแค่ฝั่งละสองตัวถ้าน็อตคลายปั๊บเนี่ยหมายถึงว่าขาเรานี่สามารถขาดได้ตลอดเวลาครับ
อืม โอ
ครับเพราะฉะนั้นตัดตัวนี้ก็ให้ระวังเช็คนิดนึง
้ อ๋อ วันนี้ก็เปลี่ยนใบก็
เปลี่ยนไปครับ
มีวิธีการทำไงครับก็ขันน็อตออก
ก็มันจะมี อ่ารูตัวนี้ใส่ เอาไว้แย่นะครับแย่ร่องนะครับตอนนี้ผมถอดตัวนี้ออกมาแล้ว
อ๋อ
<coughs> ตอนนี้ก็คือผมจะใส่ ใบเข้าไป คือพอใส่ หัวครอบเฟืองตัวนี้แล้วก็ใช้หกเหลี่ยมครับแหย่เข้าไปรูเพื่อ <coughs> กันไม่ให้ตัว <coughs> แกนตัวไหนมันดิ้นตาม ใบตัวนี้ของเราที่จะใส่เข้าไปครับ
อืม ใส่เข้าไปแล้วก็
ปกติจะหงายใส่ครับแต่ว่า เครื่องตัวนี้มัน มีความจำเป็นที่หงายไม่ได้ครับต้องต้องคว่ำใส่
เดี๋ยวน้ำมันมันหก ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
เออ นี่ครับใส่อย่างนี้ครับ
ต่อไปแล้วก็ใส่ ฝาครอบ
ใส่ ฝาครอบ
ครับ ใส่ตัวรองฝาครอบไปอีกทีนึงครับ
อืม
อ๋อหล่น
นี่ครับการ
แล้วใส่น็อตเข้าไปครับ
การเปลี่ยนใบพัด ยากไหมครับท่านผู้ชมครับ
ใส่ไม่เข้าพี่
เอาใช่ไหมครับ
<laughs> ดีม
โอ้มีรถอยู่ข้างๆด้วย <laughs>
ก็จะประมาณนี้ครับ
แล้วก็
เบอร์สิบเก้าขันนะแล้วแต่ครับจะเป็นสิบเจ็ดสิบเก้าเวลาขันก็ขันย้อนสอนครับ จะไม่ขันตามนะครับจะขันย้อนครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ตัดครับ
อืม อืม
สำหรับใครที่ ใช้เครื่องตัดหญ้าการบำรุงรักษาก็ให้ตรวจเช็คสภาพก่อนใช้ทุกครั้งนะครับเพราะว่า เครื่องตัดหญ้าเนี่ยเวลาเราซื้อมาใหม่เนี่ยใบมันจะหลวมนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อมาก่อนใช้เราต้องเช็คเช็คที่ใบตัวนี้ก่อน
ครับ
นะครับอันดับแรกเลยเพื่อความปลอดภัยของตัวเราแล้วก็ความปลอดภัยของคนรอบข้างนะครับ
ครับ
อันดับสองก็คือ อ การใช้ก็ใช้ตามคำแนะนำคู่มือที่ซื้อมานะครับเพราะถ้าเกิดว่าใช้เกินคำแนะนำเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อตัวเราเองได้ครับขอบคุณครับ
ครับ สำหรับวันนี้ครับได้ความรู้มากๆเลยนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรนะครับทักเข้ามาได้นะครับ สำหรับเกษตรหนึ่งชั่วโมงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ